ทุกคนวันนี้พามาเลยของขวัญวันเกิดน้องลิลลี่ที่เจนนี่ซื้อให้นะคะเพราะว่าปีนี้นางครบ 20 ปีแล้วก็เลยซื้อบ้านหลังเล็กๆที่หาดใหญ่ให้น้องนะคะคือบ้านหลังนี้เองเดี๋ยวพาไปแลข้างในเพราะว่าเจนนี่ตกแต่งซื้อเฟอร์นิเจอร์ติดวอลเปเปอร์ทุกอย่างให้ครบพร้อมอยู่เลยนางจะเอาไปปล่อยเช่าหรือจะอยู่เองหรือทำอะไรก็แล้วแต่จริงๆอยากซื้อให้มานานแล้วแต่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้วุฒิภาวะมันยังไม่มากพอพอปีนี้อายุ 20 ปีแล้วซึ่งลิลลี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเราก็เลยคิดว่า เหมาะสมถึงอาจจะดูไม่ได้ใหญ่มากแต่เชื่อว่าน้องลิลลี่ต้องชอบและก็ชอบจริงซึ่งตอนนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่เดี๋ยวเราจะพาไปแลข้างในจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถของนางก็จอดได้สองคันเพื่อนางอีซื้อรถเพิ่มแต่คงไม่ซื้อเพราะลิลลี่เป็นคนประหยัดมาและก็นี่ที่นางหินอ่อนปานกซื้อให้นี่ซื้อต้นไม้ให้ด้วยเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่จากปานกพี่สาวของพี่ยิวนั่นเองเดี๋ยวพาไปแลข้างในสามห้องนอนสองห้องน้ำทุกคนเล็กๆน่ารักกระทัดรัดแต่อบอุ่นแน่นอนเจนนี่อย่างชอบเลยมาเร็ว อันนี้เจนนี่ก็คือใส่สแกนลายนิ้วมือเจนนี่ไว้เพื่อบางทีมาเซอร์ไพรส์เพื่อนางอยู่กับผู้ชายมาเร็ว อยู่จริงค่ะ นี่ทุกคน ส่งมินิมอลไม่ได้ใจฉันซื้อเฟอร์ให้แบบว่าเป็นไม้คือนางสบายแล้วก็ควันขึ้นบ้านไม่หรือว่าของขวัญวันเกิดจากผีอยู่ทุกคนแลเร็ว ใหญ่มากโตตัดเตาฟ้าร่นข้องจริงเลยนี่พี่ยิวซื้อให้ลิลลี่จ้ามาแลตรงนี้แล้วด้วยความที่ว่าเป็นห่วงนางใช่ไหมกลัวนางมาอยู่แล้วอุปกรณ์แม่ครอบนี่ซื้อให้หมดเลย อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้ซื้อให้ในกระถางกระปุกใส่ดอกเจรถแล้วก็ไม้จิ้มฟันเลยเอ้ยคือซื้อไว้ให้ชาตู้เย็นตู้แน่ตู้เก็บขนมคือให้ลิลลี่พร้อมอยู่เลยทุกคนแหละแต่ว่าทำแบบด้วยใจให้นางเลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปแหล่ห้องนอนสร้างห้องนอนนะคะว่าเรา built-in แบบไหนลิลลี่ชอบมาซึ่งอันนี้เป็นครัวน่ารักเล็กๆทุกคนจะบอกว่าหลังบ้านก็สวยแต่เดี๋ยวไปแหล่ห้องนอนลิลลี่ก่อนมาเร็ว อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนน้องลิลลี่นะจ๊ะฉันติดวอลสีดำให้เพราะนางชอบมาก็จะมีห้องน้ำข้างในเป็นนี้น่ารักมากทุกคนนี่อบอุ่นนะคะบ้านหลังนี้ถ้าลิลลี่มาเที่ยวหาดใหญ่หรือว่ามาทำงานที่นี่ก็คือมานอนได้เลยเห็นห้องนางแป๊บเดียวรกแล้วทุกคนเลยนี่แต่ว่าเจนนี่ชอบจัดบ้านนะคะก็เลยว้าย อุ้ยน่ากลัวมากลูกนั่นว้าย ไปค่ะไปค่ะไปห้องอื่นค่ะ อุ้ยอันนี้รองเท้าใครอะ รองเท้าอยู่ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นห้องที่แบบว่าให้น้องยูจินมานอนหรือว่าพี่เลี้ยงใดๆพี่ทรงพี่ซูพี่บีป้าแนนป้าน้อยนะคะมานอนกันมี3ที่นอนเลยไหนยูลองนอนสิคะ ไหนลองนอนสิคะโอ้โหโอ้โหโอ้นี่ค่ะทุกคนห้องนี้นอนสบายไหมคะ โอ้ชอบไหมคะอันนี้บ้านใครคะ บ้านนาลีนะคะและ
ไอ้ห้องอยู่
อ๋อของยูยูเหรอคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงเลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ยูเจนใช้นอนพักผ่อนเวลามานอนหาดใหญ่หรือว่ามาอยู่บ้านน้องลิลลี่นะคะทุกคนชอบไหมเตงห้องนี้ แนวญี่ปุ่น แนวแบบว่าอุอะอุอะญี่ปุ่น นี่พี่ยูนอนสบายเลย นี่ตะกงตะกร้าใดๆก็คือเลือกหมด นี่ซื้อรูปมายังไม่ได้ติดเลยทุกคน นี่จ้า
มีชายิวด้วย
ไหนชายิวอะ โอ้ย tie-in ด้วย มาเร็ว อันนี้ตากผ้าอยู่ต้องเลื่อนไว้ข้างในนะคะ เพราะว่าฝนตก นี่จ้า โต๊ะหินอ่อนก็ซื้อไว้ให้ ไว้นางกินส้มตำหลังบ้านนะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้า เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าว่ะ เครื่องซักผ้าก็ซื้อให้เธอ บอกว่านางไม่มีเครื่องซักผ้าอีสัก แล้วก็นี่มุมข้างบ้านก็กว้างเหมือนกัน เจ้าตาย ทุกคน บอกก่อน ปิดคลิปก่อน โอ๊ย แค่เอว นี่นะทุกคน ข้างบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ปิดคลิปก่อน แค่เอว